ฮิวสวย อุ้ยวัดบ้านผู้ใดวะเฮ้ย
รับแล้ว
วัดกกผึ้งวนาราม
ครับ
นี่
นี่อะไรครับ
นี่แหละตะมุตะมิ
ผมยังไม่ใช่นะผม
น่ารักมุ้งมิ้งของพวกเรา
เต้ย มาพี่
ไปมาฟังไว้ขายไอ้แล้ว ผู้ใดก็ได้น้ำโมแต่ละน้ำโมสั่งไว้ขายพี่
อ่า
ใส่ไผ่บ่ใส่ใส่บ่ หัวต่อหา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปโอเคเดี๋ยว เอายังไม่ทันยังไม่ทันได้ร้อยกันมัน เดี๋ยวเราจะไปตั้งเทียนใหญ่ไว้กลางน้ำเดี๋ยวก่อนลอยก่อน ลอยก่อนมู่ ลอยก่อนเพื่อน อันนี้หลวงพี่เตี้ยมาตัดให้ติเนี่ย ที่แรกว่ามาตัดว่างามกันดีสินี่ อ๋อติอ๋อแล้วมันตัวกับหลวงพี่แมวติ ที่แรกว่าเอองามกันดีเว้ยใบบอน
หลวงพี่แมวอะไรที่แนะนำ
<laughs> เนี่ยมองนี้มันมีก้อนหินอยู่ก้อนหนึ่งเป็นร้านหินใหญ่ๆนี่ฐานน้ำเก่าชวิงทาทู
ไปนะโมไปไกลจ้ะ
อ่ะช่วยกันลูก
เอาลูกอ่ะ
เอาน้ำมันต์วะจุดเทียนเล่นไฟชวิงเดี๋ยวเอาไป ลอยกระโปกกะลา โอ้ย มีลอยกันบ้างแล้วกลับกันแล้ว จ้ะคนก็ไปเที่ยวต่อแล้ว ทางนี้เป็นหวัดเป็นไข้เข้าแล้ว ตาดา ปีนี้ไม่ได้ทำทางนี้นะปีนี้ทำตรงนี้ตรงถ้ำปู่นาคายานาคีนี่ ปู่กุณธาราอย่างนี้ สวย ลงน้ำมาแล้ว สภาพค่ะ สวย โลกเราก็จะเอียงไปอีกมุมหนึ่งปีที่แล้วมันอย่างนี้เนาะ ปีนี้งี้วะ พระจันทร์ วันเพ็ญเดือนสิบสอง สวยอีหลี เฮ้ย จ้า
ทั้งวัดกะลาเพิ่นกะวานกะละพึกจะว่า
แมน
วันนี้อยู่ทั้งดิน
เอาหลวงปู่จื้อนั่นเด้แม่ พูดพูดถึงอันหลวงปู่จื้อกับหลวงพ่อสายทองอยู่ชัยภูมิเขาเนาะโอ้คักแน่
คนสิปู
กันรับมาเพื่อบ่อยากได้ก็ต้องได้เพราะหยังมันโยนมาแบบตึกตึกปันสงครามอ่ะตึกตึกเออก็ต้องเอาอ่ะ
ถ้าเพิ่นก็เฮ็ดต้นของเพิ่นมันบ่เฮ็ดเป็นต้นกะร้อนโน้มลงกัน
จ้า
แต่ละพึกแหม่เพิ่นน้อยมันได้เงินว่าซั่น
แม่น
ว่ามันดื้อจังซั่นปูผาไว้นำทางข้าง
วัดกกผึ้งวนารามนี่ลอยกระทงหกหก
อาจารย์
อะไรลูก
นี่ คือมันมีเทียนหาย
เอามันไหม เทียนตกน้ำแล้วหวะ
เทียนนะ
เทียนตกน้ำนะ
มันมีเทียนหนึ่งอยู่ที่จุดไว้นู่นอ่ะ
เทียนไม่ไหม้ น้ำประมาณ
เนี่ยมันดับ
เลยเข่า ขึ้นมา
นู่น
จ๊ะ
พูดนี่
เอาไม่เป็นไรลูกเอาเดี๋ยวอาจจะขึ้นฝั่งแล้วรู้สึกมันจะซึมขึ้นมาอีกแล้ว
มันจะเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วเหรอ
อืม
ศักดิ์สิทธิ์
ดีนะเนี่ยน้ำนิ่ง
น่าจะศักดิ์สิทธิ์เลย
อืม นั่นแหละ ถ้ำ ปู่นาคา นาคีเนาะมันจะมีภพซ้อนภูมิซ้อนกันไปให้สว่างสดใส ลอยกระทงแล้ว หมดฤดูจำศีลแล้วทีนี้มีปัญหาอะไรก็ค่อยมาเคลียร์กัน สวยอ่ะ เดี๋ยวขอภาพนิ่งไฟใหญ่ๆ อันนี้มันแคปหน้าจอนะ